สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เพทาย Channel มาครับผมวันนี้อยู่กับทีมงานใบบุญนะครับ โซเฟอร์ว่าคือนำมาถือกว่าสัน เออ เอา ว่าย เปิดจากมากับสีลมโซ่กล้องเลยบ่ไอ้ แมนอยู่บ่ล่ะ อ่ะ วันนี้อยู่กับ โอ้หลายคันครับ มานี่มือนี่อยู่ด้วยกันเบิดทุกคันนะครับมือนี่ของทีมงานใบบุญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมสซี่ 4708 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถปลูกนะครับนี่ รถปลูกก็เป็นคูโบต้า 108S นะครับ อันนี้เป็นเครื่องปลูกของบิลเลตนะครับ นี่ครับ มาครบทีม ทีมปลูกทีมไถนะครับ แล้วก็ข้างล่างพูน พูนนะครับแมคโคร อันนั้นโคมาสึโอ้แมนโคเบโก้ โคเบโคแล้วก็ คูโบต้า M8540 แล้วก็ 7840 เทอร์โบนะครับมือนี้มาครบแก่งเลยครับผม อยู่กองอยู่นี่บัดเลยมือนี้ ฮะแต่ว่าคลิปนี้เขาสิ มาถ่ายเพิ่นไถหางพรวนก่อนนะครับผม บ่รู้ว่าเพิ่นจะไถน้ำกันจะขั้นนะ แต่ว่าที่แน่ๆอาจจะเป็น คูโบต้า M8540 ครับแมสซี่นี่แหละครับ คู่ปักเพิ่น โอ้ หมองแกนกับแกนหมองลมกับลมครับหมองแกนกับไขพวกเขาเลย ไอ้เขาจวดจวด นี่ครับมองไทยนี่มองห้องน้ำไม่ด้วยนี่ แกนตะลมเหรอผม แต่ว่าก็สิบลมแล้วครับหางพ่วงบ่คือหางสาม แต่หางสามจังได้ก็ลม ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอา เดี๋ยวถามมันกลับมากันนะครับไม่รู้ว่าขั้นไหนสิกลับมา เราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม มาแล้วครับผม แมสซี่เขากลับมา คูโบต้าครับ78จะมาให้เราตามมานะครับ แปลงมันยาวครับจะดักท้ายเอา โอ้เป็นตะล่มขนาดครับ ต้องอยู่กับประสบการณ์ผู้ขับแล้วครับ ว่าจะล่มหรือบ่ล่มนะครับ แต่ว่าก็หามันขาดลงแค่เดียวก็เป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ นะครับมองเปียกก็เปียกแบบ เปียกแบบเปียกบักคักเลยล่ะ เปียกจนสิล้มมองแหงมันแก้นเลยไผบ่เข้านะครับ นี่แหละครับพื้นที่มันเป็น โน่นเป็นหลุมเป็นโน่นเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมันก็ สิไถยากแน่จักหน่อยนะครับผม คลิปนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการ ไถหางพรวนของทีมงานใบบุญกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมกะสิพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ ได้หลายที่สุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม มาแล้วครับแมสซี่รับจบว่างั้น เพราะว่าพวกพักพวกไปไถแปลงอื่นหมดแล้ว เดี๋ยวแมสซี่รับจบเองว่างั้น ทีมงานนี่เพิ่นบ่เน้นงามนะครับเพิ่นเน้นแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไถหลายคันนะครับ คือว่าล่ะ ไปไปดินมันเปียกนะครับ ดีแต่มันบ่ลมนะครับผม แต่เป็นไถหางสามเนี่ยบ่เรียบร้อยนะครับเนี่ยบ่เหลือ อ่ะกะสิได้ประมาณนี้นะครับ โอ้แต่ว่าลมแห้งขนาดครับ รุ่นใส่ไม้กันสั่นยังสั่นเลยครับผม มันกันสั่นบ่ได้เลยมื้อนี้ <laughs> นี่ครับผมเรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสิไปไทยขั้นใดไปไทยใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ